สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผม ประจำวันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับสำหรับหุ้นดึกอ่ะยังเจาะไม่เข้าเลย แต่เด่นมา <laughs> รัสเซียเด่นมาทุกวันนะครับ อังกฤษวันจันทร์เจ็ดเด้งบนล่าง วันพุธสลบเมื่อวานนี้สองมานะครับสองมาเกินดีสองมาสองตัวเลย ก็ลุ้นกันต่อครับคืนนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ ช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับ แค่ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ อังกฤษออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีโดยประมาณครับ เมื่อวานเบิ้ลบนล่าง วันนี้จะเป็นเช่นไรครับ <laughs> วันนี้เด่นสุดศูนย์ครับเด่นสุดศูนย์เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ ไม่ศูนย์ก็ห้าผมว่านะ สักครู่สักครู่สักครู่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่สวยหมดเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเคครับ เด่นศูนย์แล้วกัน วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่น่ามา แต่ชอบศูนย์มากกว่าห้านิดหน่อยครับถ้ามาห้าต้องขออภัยแล้วกันนะ <laughs> ชอบศูนย์มากกว่าห้านิดนึงครับ จอสักครู่นะครับหนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับร้อยมัดห้าครับร้อยมัดห้าครับไปร้อยมัดห้าโอเค ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ